มาตามต่อกันที่จีนบ้างท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกว่าโอ้ก็เป็นประเทศที่รับผลกระทบไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับเรื่องของสงครามการค้าโลกเองที่ฮ่องกงเองก็มีเรื่องของการชุมนุมประท้วงอย่างยืดเยื้อทีเดียวล่าสุดจีนก็บอกว่าก็พยายามจะผลักดันนะครับเซี่ยงไฮ้ให้เป็นสะพานครับในการเชื่อมต่อกับโลกครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับกับการที่จะผลักดันเมืองไหนยังไงให้ขึ้นมามีบทบาทมีสถานะที่สำคัญแล้วก็จำเป็นเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ด้วยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับแต่ละประเทศก็จะมีเมืองหลักๆเป็นเมืองธุรกิจของตัวเองนะครับผู้นำจีนก็อยากจะผลักดันฮะตลาดการเงินที่เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองแห่งโลกาภิวัฒนาครับเชื่อมต่อโครงการเส้นทางสายไหมใหม่ด้วยก็มุ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญร่วมมือกันทางธุรกิจระหว่างประเทศ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับของจีนก็ออกมาพูดคุยฮะออกมาเปิดเผยระหว่างเดินทางไปเยือนเซี่ยงไฮ้เตรียมเข้าร่วมมหกรรมงานเอ็กซ์โปด้านการส่งออกของจีนวันพรุ่งนี้โดยสีจิ้นผิงบอกว่าจีนเองจะสนับสนุนความเป็นโลกาภิวัตน์ด้านการเงินของเขตการค้าเสรีเซี่ยงไฮ้ก็จะให้เซี่ยงไฮ้เองเป็นศูนย์กลางฮะสำหรับภาคธุรกิจทั้งในประเทศและก็นอกประเทศให้สร้างความร่วมมือระหว่างกันได้แล้วก็เป็นฐานสำหรับการขยายกิจการในประเทศออกไปข้างนอกด้วย ซึ่งประธานาธิบดีสีเองบอกว่าการสนับสนุนการเปิดกว้างทางเศรษฐกิจเพื่อเชื่อมสายการผลิตของธุรกิจก็จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับโครงการเส้นทางการค้าสายไหมแห่งใหม่ของจีนหรือว่าโครงการ Belt and Road นะครับโดยธุรกิจจีนเองต้องมีความกล้าที่จะกระโดดเข้าไปสู้ในตลาดโลกกล้าที่จะก้าวผ่านอุปสรรคไปสร้างความแข็งแกร่งให้กับรากฐานของธุรกิจด้วยโอ้ให้กำลังใจให้การสนับสนุนกันแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เองจีนอาจจะมีฮ่องกงครับเป็นสะพานเรื่องของตลาดด้านการเงินการเปิดรับเงินลงทุนจากต่างชาติการสนับสนุนธุรกิจข้ามชาติอย่างในปี 2017 ครับอดีตหัวหน้าคณะบริหารฮ่องกงก็บอกว่าฮ่องกงเนี่ยจริงๆสามารถเป็นศูนย์กลางด้านการเงินในโครงการ Belt and Road ของจีนได้แต่ปรากฏถัดไปครับปีนี้ 2019 ฮ่องกงเองอยู่ระหว่างความวุ่นวายอย่างหนักเลยนะครับจากการประท้วงฮะ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือจริงๆฮ่องกงเองเป็นศูนย์กลางทางการเงินในภูมิภาคอยู่แล้วนะครับเวลามีโครงการใหญ่ๆเองก็มีความต้องการด้านการเงินเข้าไปด้วยเป็นเงินทุนที่จะไปสนับสนุนไปก่อสร้างไปทำโครงการได้ฮ่องกงเองจริงๆต้องเป็นด่านหน้าเป็นแหล่งสำคัญด้านการเงินอยู่แล้วแต่พอมามีเหตุการณ์ประท้วงยืดเยื้อแบบนี้นะครับตอนนี้สถาบันการเงินหลายแห่งอาจจะต้องคิดใหม่แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นควรจะต้องย้ายความเป็นศูนย์กลางของตัวเองไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ในขณะที่เซี่ยงไฮ้อาจจะขึ้นมาเป็นเมืองที่โดดเด่นแทนเนี่ยนะครับฮ่องกงอาจจะเรียกว่าเป็นช่วงดาวจรัสแสงหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะปรับตัวยังไงแล้วก็จะสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ